สวัสดีครับก็วันนี้เราก็จะอ่า มาอ่านจดหมายที่ทางเกมส่งมา ก็จดหมายผมก็อ่านไปแล้วแหละ ผมก็รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไง จดหมายคร่าวๆที่ผมไม่ได้อ่าน ผมให้ Google ไปอ่าน เอ่อ ซึ่งผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องภาษาอังกฤษแต่เท่าที่รู้ก็คือ เขาบอกว่า เอ่อ อ่า อันนี้อีเมลที่สองนะ อ่า เราไปดูเมล ไม่ใช่อีเมลจดหมายแรก อ่ะ เอ้ย จดหมายที่สอง นี่จดหมายแรกเขาก็จะพูดเรื่อง skill แล้วก็ ขอโทษด้วยที่ เอ่อ เกิดข้อผิดพลาดกับ เอ่อ ระบบ อันนี้คร่าวๆ อ่ะ เอาคร่าวๆ เพราะ ผมก็ไม่ค่อยไว้ใจ Google แหละ ผมก็เลยแบบสรุปมาคร่าวๆ สิ่งที่เขาให้มาก็คือเพชร สองพัน ถัง ยี่สิบ แล้วก็ถังสุ่มระดับ S อีกหนึ่งอัน แล้วก็ ตุ๊กตา เอส สอง แล้วผมก็ใช้ไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็อันที่สองก็เป็นการขอโทษ ที่เอ่อ skill เนี่ยมันไอ้นี่มัน bug ใช่ไหม มันก็เลยเบาลงก็เลย เอ่อ คนก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับ กิจกรรมกระจก อ่า ก็เลย ออกมาแบบ ให้แบบเป็นของกำนัน อ่า ของกำนัน เป็นผลไม้ ที่เอาไว้เปลี่ยนร่าง เอ้ย ไม่ใช่ ก๊อปปี้ แล้วก็ ตัง อืม ก็ที่ อ่า มาแก้ไขแล้วก็ชดเชยก็มีประมาณนี้ ซึ่ง ผมก็ได้ลอง ใช่ ได้ลองไปแล้ว ผมก็รู้สึก มัน มันไม่มีอะไรเลย คือมันแบบ อ่ะ ดู อ่ะ อ่ะ ดูเอา คือถ้าเกิดคนจะไม่ผ่านก็ไม่ผ่านจริงๆไง ปื๊ด ปื๊ด ปรืด คือผมติดอยู่แค่ตัวเดียวอ่ะ คือผมติดอยู่แค่แรลลี่ ดู damage ดู ปัด น้องไม่ติดสถานะเลือดไหลด้วยแรลลี่ อ่ะ ดอกแรกไม่เป็นไร อ่ะ ดอก ดอกแรกพอเข้าใจ ดอกแรกไม่เป็นไร ดอกต่อไป ดอกต่อไป จบ อ่า ถ้างั้นผมจะลองเปลี่ยนเป็น อ่า เอาอูซบมาแทนไหม อูซบผมก็ปั้นอยู่นะ ได้แหละ ได้แหละ เอาอูซบมา อ่า ผมจะเล่นแบบสายแบบไอ้นี่ อ่า อะไรนะ แบบ สายไม่ได้ขยับ อ่า ใช่ แปลกๆ สายไม่ได้ขยับ ฟังดูแปลกๆเนาะ อ่า ดูซิ อ่ะ ปื๊ด เห็นไหม ก็ยังติด โอ้โห ปรับหาย จบสิ้น เรียบร้อย หรือว่ามันยังช้าไป เราต้องเอาให้เร็วกว่านี้ เจ้าน่ะยังช้าเกินไป อุปกรณ์ อ่า ฮาคิ ฮาคิก็เปิดไม่ได้ด้วย เอ่อ แล้วเราก็ไม่มีเพื่อนลูกเหลือในการอัพ เพราะว่าดองถังอยู่ รอกิจกรรม เอส เอส อืม ถ้างั้นก็อุปกรณ์ แล้วก็มีแต่จะต้องอัปเกรด ไม่งั้นก็ต้องไปดึง S อ่ะ ขอยืมหน่อย เขาเรียกขอยืมชั่วคราว เดี๋ยวเอามาคืนน่ะ ปะทบู อ่ะ ดูสิ จะผ่านได้ไหม ถ้าเกิดผ่านได้ก็ ก็คือยาวๆเลยอ่ะ ไป ดูกันเลยดีกว่า ผ่านได้ก็คือยาวๆ ปรื๊ด ปัด พูด เพื่อ ก็ไม่ได้อยู่ดีเหมือนเดิม อ่ะ แรลี่เพิ่งมาติดเลือดไหล ตอนที่เราต้องการ ด้านไม่ติด อ่ะ แล้วก็ไม่ตายด้วย อ่ะ ดูซิจะผ่านไหมอ่ะ ไม่ผ่าน ยังไงก็ไม่ผ่าน ร้อยทั้งร้อยบอกเลยว่าไม่ผ่าน ชุบชุบ แรลี่ติดเลือด ติดเลือดไหล ยากไม่พอ แล้วยังจะมี เอ่อ เขาเรียกยังไง คงกระพัน อ่า หรือว่าตีไม่ตายนั่นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว อืม ลองเอาตัวอื่นๆมาดูไหม ทักษะโจมตีศัตรูหกครั้งแต่ละครั้งสร้างความเสียหายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กาด ศัตรูลดความเร็วทักษะอัลติเมทเป็นเวลาสิบสอง ลองดูไหมอ่าอ่าเอาลองดูอ่ะ อ่า เอายังไงดี อ่า อ่ะของ เอส พี D พอมีอยู่ ของ Speed พอมีให้อยู่ ใส่เท่าที่มี อัปเกรดได้ไหมเอ้ย อัพได้ อัพได้ อัพไป เพื่อผ่านด่าน เราต้องทำ ขอโทษด้วยไอ้น้องพี่จำเป็นอ่ะ กำไร เอช พี ไปฮะ เห็นคนแนะนำ เอช พี กันเต็มเลย อ่า อ่ะ เอช พี Defense ก็แล้วกัน อืม ดาบ เอช พี ชุดเกราะ เอช พี หมวก เอช พี แล้วก็ โอ้สร้อยไม่มี เอช พี นะเนี่ย อ่ะสร้อยคิด เอ้ยเดี๋ยวเราขอไปยืมจากตัวละครก็ได้ เอ้ยขอยืมของหน่อยไอ้หนุ่ม เออไปยืมจากใครดีอ่า อ่ะยืมหน่อย เอาของมา ขอยืมหน่อย แป๊บเดียวนะอย่าหวงไปเลย เดี๋ยวพี่เอามาคืน แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ถ้าเกิดผ่านได้ก็ถือว่าจะเป็นแบบ บุญผมมากแบบ ผมผมแบบซาบซึ้ง กินใจ เสียใจ ในเวลาเดียวกัน เอช พี อ่ะเขาบอกให้อัด เอช พี ไปเยอะๆอันนี้ Defense เราปล่อยไปเราเอา เอช พี พอ อ่ะอันนี้ Defense เอามาหน่อย อันนี้ไม่มีเราก็เอา เอช พี แล้วก็ เอช พี ไหนไหนไหน ตัวอื่นมีตัวไหน ดาบ เอช พี เอาดาบมา ชุดเกราะปล่อยไป Defense อ่า เอช พี เอามา นี่คือการปล้น เอามา เอาดาบมา เอามา เอามานี่ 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 โอเค ปล้น นี่คือการปล้น มีเท่าไหร่เอามาให้หมด เอาออก ไม่มี เอาออก นี่ เอาออก ผมว่าครั้งนี้คงจะผ่านได้แล้วนะ ถ้าผ่านไม่ได้ก็อ่า ไม่เป็นไร ถือว่าเราไม่มีบุญกับเอ่อกิจกรรมนี้ มา ลองดู ผ่านไหม ชึบ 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 ไป ผ่านเถอะ ฉันขอร้องละผ่านเถอะนะ อืม เหมือนจะไม่ผ่าน ไม่ผ่านแน่ๆเลย ไม่ผ่าน เฮ้อไม่ผ่าน เราเอายังไงดี เล่นกี่รอบกี่รอบก็ไม่ผ่าน เพราะไม่มีแรลลี่ ถ้าเกิดมีก็สามารถเอามาคงผ่าน หรือว่าเราจะเอา อืม บัฟคงประพันธ์หกวิ ถ้างั้นเราก็ต้องอัด อัดไอ้นี่ให้เลย อัดแบบคูลดาว มา ย้ายอุปกรณ์ มา ชุบย้ายอุปกรณ์ ใส่ มามา อัด เอส พี D ไป อัดไป อัด เอช พี ครั้งนี้แหละ ฉันต้องชนะ ถ้าไม่ชนะก็ ก็ถือว่าเราไม่มีบุญวาสนาต่อกันนะ อัดไป อัดไปอีก อัดไป โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็ Attack ใส่ดาบ Defense ไป จะได้ถึกๆหน่อย ความเสียหายคิ Attack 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 โอเค ครั้งนี้ต้องภาวนาให้ผ่าน มา พอว่านานะนะ ให้ผ่านเถอะนะ ถ้าเธอไม่ว่าอะไร มา เหมือนจะได้อยู่นะ ฮึบ ปับ ปืด โอ้ เร็วเร็วเร็วโอ้รีบตีกันมาเออนั่นแหละ ไม่นะ คอมโบนรกแล้ว ไม่ติดเลือดไหลอ่ะ จบเลย ขออีกสักครั้งขออีกสักครั้ง จากจะ จากจะมาอ่านจดหมายธรรมดาแต่แต่กลับมาแค้น ไม่สรุปจะมาอ่านจดหมายหรืออะไรครับเนี่ย แล้วรอไปโอ้โหสิบสามนาที เราไม่ให้กดมือด้วยประเด็น ตีมาตีมา ป้าบ โอเค คูดาวเร็วๆ โอ้โหคูดาวช้าไป เอาใหม่เอาใหม่ มันคูดาวช้า อ่า เราต้องเอายังไงดี คูดาวคูดาวคูดาว คูดาว อ่า เอส พี ดี เอส พี ดี เอส พี ดี ไม่มีเลยอะ อืม อืมอ่านี่ไงขอบคุณมากที่ให้ยืม ไม่รู้ให้ยืมตอนไหนแต่ขอบคุณมากโอเค อืมกลัวตีไม่เร็ว อัปเกรด เอาอะไรดีเอาอะไรไปใส่ดี เอาที่เราไม่ค่อยได้ใช้ นี่กับนี่ก็แล้วกันอ่ะ อ่านี่ นี่ เรียบร้อย มา ครั้งนี้พี่ทุ่มสุดตัวนะน้อง น้องต้องทำให้พี่ผ่านแล้วล่ะพี่สู้ทุ่มน้องสุดตัวขนาดนี้ พี่ทุ่มแบบไม่เคยทุ่มมาก่อน เออความจริงแล้วไม่ใช่หรอก มา ปุ๊บ ปลด เอ้ยตายหนึ่ง โอ้โห โอ้แรลลี่ปาดหายเลย จังหวะดีๆหน่อยจังหวะดีๆหน่อย ปาดมาเลยลี่ ปาดมา โอ้ปาดตอนคงกระพันหมด อะไรกันครับเนี่ย แล้วเมื่อกี้อาคาอินุก็ skill เร็วเร็ว ไม่ได้ต้องการให้ skill เร็วเลย ไหนๆก็เอาละ เพิ่มเป็น เอช พี ก็แล้วกันป้องกัน ไม่สนไม่สนค่าหัวตอนนี้ต้องการผ่านด่าน แครนแครนเขาเรียกแครน หกวิโอ้โหช้า เฮ้ยได้อยู่ ปาดโอ้โหปาดทีหลัง โอ้จบแล้วชีวิตคนเรา ปาดช้าไป บอกให้มันรีบๆปาดได้ไหมฮะ ถ้างั้น ลองย้ายตัวดู อุ้ยแต่ว่า เฮ้ยเลือดพอผมว่าเลือดพอ มามามา โอเค เอาเลยจัดการมัน อืม ปาด โอ้โหปาดช้า เฮ้ยแรลลี่จังหวะเองดีเกิน ถึงเวลาก็ปาดเร็วจังเลย อย่างเงี้ยใครจะไปผ่านผมถามหน่อยผมไม่มีแรลลี่ผมจะผ่านยังไง โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ พูดแล้วแขน